ไว้ในพวงความทรงจำไม่ว่าเช้าหรือค่ำพวกเราคือโนอทโกอําอลาอะไรเหมือนหัวใจมันจะสลายที่แห่งนี้เคยมีเพื่อนตายเคยกดอดคอกันสู้ฟันฝ่าสวัสดีครับ กับผมบางครั้งกับช่องเด็กช่างทีวี90นะครับวันนี้ผมอยู่กับนิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรมนะครับโอ้นิดาศ1นแล้วก็วีนิดาศูนสวัสดีครับสวัสดีครับโอสวัสดีครับวีสวัสดีครับสว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับ,รบทั้งสองท่านมาจากนิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรมเป็นยุคแรกเริ่มของนิดาถูกไหมรุ่นหนึ่งใช่ครับใช่ไหมครเป็นรอยต่อระหว่างบุรณนล์ไปสู่นิดา ผมผู้นี้ถูกไหมถูกใช่ไหมฮะใช่พี่ใช่ตอนถามนี้โอเรียนสายไหนครับผมผมอยู่สายสี่หกครับสี่หกจากไหนไปไหนเนี่ยบ้านอยู่กุฎมไทยครับกุฎไทยใช่ไหมครับผมวิ่งมาที่บางนาใช่ครับของของวีครับบ้านผมอยู่อ่อนนุชครับแต่ผมเลือกออกสีนักลินก็เลยเป็นสองศูนย์เจ็ดสินักลินสองศูนย์เจ็ดใช่วิ่งเส้นหลังอันนี้วิ่งเส้นสุขบิ์ใช่ ของวีวิ่งอีกเส้นหนึ่งคู่ขนานกันอย่างนี้คือผมไม่ค่อยชอบมันมอต้นแล้วไงไม่ชอบใครไม่ชอบเพื่อนต้องย้ายก็เลยไม่วิ่งเส้นเดียวกันไม่มอยู่อ๋อเออดีนะเจ็ดสี่หกไปย้ายเส้นกันย้ายเส้นกันสองเจคือสีนักลินก็มาอีกเส้นหนึ่งครับเข้าเข้าทางฝั่งตอนนั้นต้องสีเอี่ยมสีเอี่ยมเออเอสีเอี่ยมแล้วก็เดินมาบางทีก็นั่งรถเมล์ขอลงบ้างตามสถา ยังมีวัฒนธรรมนี้อยู่ก็ยังมีอยู่ใชไหมยังเหมือนเดิมครับคือผมอยากได้รอยต่อระหว่างช่วงที่บูหรือเปลี่ยนชื่อแล้วมาเป็นนิดาเนี่ยคือรอยต่อตรงนี้มันมันหายไปช่วงหนึ่งผมผมเชื่อว่าคนภายนอกเนี่ยไม่ค่อยรู้ถูกไหมคือสมัยผมเรียนผมจะทานบูนพลอยู่แล้วแต่พอเป็นนิดาผมไม่ทานแล้วผมเรียนจบไปแล้วใช่ไหมรคือไอ้รอยต่อช่องว่างตรงนี้แกลบตรงนี้คนไม่ค่อยรู้คนภายนอกไม่ค่อยรู้ว่าสมัยนั้นเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงการรับนักศึกษาเป็นไงถูกว่าแล้วก็เรียนมากเรียนน้อยแล้วก็พอมาเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างอะไรยังไงต้องมาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ยังไงอยากอยากให้เล่าตรงนี้นิดหนึ่งครับช่วงร้อยต่อพศส3ครับช่างกลวุณพลก็คือยังเรียนไล่รุ่นอยู่ครับแต่ไม่รับนักเรียนเนี่ยก็ปี42ละไม่รับแล้ว42ไม่รับแล้วครับพอมาเป็นช่วงปิดก็จะมีเด็ก ที่ PBU เนี่ยนะเขาเรียนค้างปีอยู่ครับปีสี่สามก็ประจวบเหมาะผมเข้าไปปีสี่สี่เขาเปิดนิดาอย่างเป็นทางการรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นแรกเข้าไปก็ไปเจอพี่พวกเนี้ยพี่บียครับพี่ช่างกลนะุลเนี่ยเขาเรียนอยู่เขาบางคนก็ปอศหนึ่งปศสองปสีส,ปสี่ปีห้าผมเ 4, รียกปีสี่ปีห้าเขาเรียนไล่รุ่นอยู่ก็เขาก็จะถ้าเป็นปีสี่เนี่ยเขาก็จะมาจบ นิดาพร้อมกับน,นิดารุ่นหนึ่งเลยอนในพอเกอาะจบก่อนหนึ่งปีจบป .2 อ,อง 2> ออองียหรอจบป .2 ก่อนหนึ่งปีอ่าครับผมผมก็เข้าไปก็เจอพี่ๆเขาแล้วพวกธรรมเนียม,มการการที่เราจะเข้าไปอยู่การเดินทางการที่มานี้ก็ก็ได้จากพี่เขาเพราะว่าผมเข้าว่าค่ำครับเพื่อนพี่เขาก็จะอยู่เยอะอย่างทันอยู่ทันเลยทันเลยทันทุกทุกคน ประมาณสิบยี่สิบคนได้รับเขามาเก็บเขามาเก็บเยอะเลยแล้วก็รวมถึงรวมถึงมาเก็บกับนิดาด้วยเป็นบางท่านเป็นบางนิดนึงคือวีเรียนพักค่ำเข้าเข้าบุเข้านิดาศูนย์หนึ่งค่ำค่ำของผมเข้านิดาศูนย์หนึ่งพักค่ำเปิดเทอมัาที่สี่มิถุนายนพอดีเลยแล้วของของโอครับของผมเรียนเช้าเรียนเช้าก่อนเช้าก่อนรุ่นเดียวกันเดี๋ยวไปเรียนเช้าถูกไหมแล้วก็ ผมเรียนได้ประมาณเทอมหนึ่งผมก็ย้ายไปอ,อยู่รอบค่ำออก็ย้ายอย,อย,อย,อยู่รอบค่ำกับวีใช่ครับอืมแต่วันเปิดเทอมมันสี่ไม่ยอมสีไม่ยอมใหเราเพิ่งจบมต้นมาเราก็ไม่รู้ว่าองค์กรนี้เขาเขาลุยกันแค่ไหน <laughs> เขาทําอะไรแค่ไหน <laughs> โอโ้โหมาคือมาเลยมาโหลานเลยย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เอวีอ v. บอกว่าพอมาเรียนปีหนึ่งใช่ไหมครับเรียนเรียนนิดาศูนย์หนึ่งเนี่ยพี่บุญรัตน์พลยังอยู่ถูกไหมอยู่ครับ <laughs> บรรยากาศความเป็นบูซึมซับตอนนั้นระหว่างรุนพี่รุนน้องเป็นไงมันเป็นรอยต่อผมอยากรู้บรรยากาศความเป็นบูเขาก็อยู่ของความเป็นบูยังมีอยู่บรรยากาศส่วนตัวเรามันอึมครึมไงอึมครึมเหรอเอามันไม่รู้เป็นใครนักเรียนเหนืออะไรรู้แรกๆใช่ป่ะโอ้โหทำไมเขาดูแบบหดจังวะทำไมแต่งตัวเพี้ยวฟ้าวอะไรครับครับครับซึ่งเราแต่งตัวไม่เป็นแรกแรกๆยังไม่รู้ว่าทำเนียบเป็นยังไงเข้าไปมันก็อึมครึมเลยเดินไปไหนก็กลมหน้าเดี๋ยวกูจะโดนไหมวะ แต่เรื่องโดนไม่โดนเพราะเราเรียนมาทุมคามาแล้วเรารู้เรารู้ว่าเด็กช่างที่เนี่ยมันเป็นยังไงวางตัวยังไงเราพร้อมมาแล้วแต่ว่าก้มหน้าก้มตาหน่อยไม่ใช่ไปไปสบตาเขามันอึมครึมจริงเข้าไปปีหนึ่งอ่ะมันก็เขาเรียกเด็กช่างเขาเรียกว่ากลัวโดนเช็คด้วยกลัวโดนเช็คด้วยใช่ป่ะกลัวกลัวรอยต่อที่มันไม่เหมือนกันเนี้ยกลัวจะโดนก็เลยก็ไปตามเขาแต่วันนั้นก็ไม่โดนเพราะว่ามันเป็นวันที่สี่มิีมยอมันมีภารกิจอื่นที่ทํา สีหยอคือสถาปนาดีใช่ใไหมถ้าคนในย่านนั้นก็จะรู้ดีสีไม่หยอก็จะรู้ดีว่าเป็นสัตว์ปนาดีเงียบๆกันมันมีภารกิจอื่นที่ต้องไปกับเขาซึ่งไปแบบไปแบบว่ายินดีที่ไม่รู้จักอ่ะยินดีไม่รู้จักใช่ไหมโอ้กับบ้านเช้าวันแรกพ่อแม่แทบร้องไห้แล้วโอ้ครับช่วงแรกๆเป็นไงบ้างที่ไปเรียนก็เล่าเหตุการณ์คือ แรกๆไปเรียนคือรอบเช้าเข้าไปก็แฮปปี้มีรุ่นพี่มีรุ่นพี่บางท่านที่ยังเรียนอยู่เรียนรอบเช้าหรอเรียนรอบเช้าครับก็จะมีรุ่นพี่บางท่านเรียนอยู่ก็อบอุ่นเข้าไปเรียนตอนแรกก็ได้รู้จักเพื่อนฝงธรรมดาครับก็อยู่ไปก็จะมีกลับบ้านก็จะมีทางรุ่นพี่ครับบียูมารอรับมารอรับแต่ละสายแต่ละสายหลังจากเราเลิกเรียนวันแรก ก็เป็นสถาบันาเหมือนกันคุณพี่ก็จะมารอรับแต่ละสายครับก็ถือว่ามีรุ่นพี่ดูแลเราอยู่ดูแลอยู่รุ่นพี่บุญน้ำพลนะนะใช่ครับถึงเราจะเป็นนิดาเข้ามาก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังยังอยู่ดูแลเราอยู่ก็ยังแบบไปรับไปส่งยังคอยดูแลส่งขึ้นรถอะไรเงี้ยฮะใช่ครับการเรามีปัญหาใช่ป่ะใช่ครับก็ยังทันอยู่คอยเช็แคร์เราทุกอย่างพีคอยดูเราการกลับกันมาอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าตอนนั้นที่โหเรียนคือสี่หก ใช่ครับคนเยอะไหมสมัยตอนเราเข้าอ่ะผมเรียนความเป็นนิดาตอนตอนที่เราเข้า่ตอนความเป็นนิดาผมจะบอกตอนปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งผมมีอยู่เจ็ดคนสายเล่านะใช่ครับครับเยอะมากเลยใช่ครับก็จะมาส่วนมากจะมาจากเพื่อนต่อเพื่อนก็คือที่เดียวกันจากปทุมวงคาเข้ามาออเราจบปทุมใช่ครัจบจากปทุมสายตรงเลยเนี่ยปทุมไปต่อบู ข้ามบางจากไปทำไมครับส่ป้ายหาจอดป้าห้ามจอดครับโอเคต่อเลยครับก็เลยปีหนึ่งแต่ปีสองอ๋ออยู่ปีสองปีสามก็จะมีนักเรียนประมาณสายสี่หกอยู่ประมาณสามสิบกว่าเฮ้ยทำไมเยอะอะรถเมยคันหนึ่งเต็มเเลยครับอ้เยอะขึ้นหลายเท่าเลยนะใช่ครับก็จะมีเด็ก รุ่นสองเขเป็นนิดารุ่น2รุ่นสามะเข้ามาเยอะก็จะมาจากรุ่นหนึ่งรุ่นสองสามเข้ามารวมกันก็มันสามสิบกว่าคนคนก็จะมีในย่านคลองเตยครับลองเตยอพระขนงครับแถวเอกมัยย่านนี้ก็จะเข้ามาเรียนเยอะนะเยอะสามสิบไม่ถือว่าเยอะนะก็เยอะอยู่แล้วคลองเตยแล้วของของของเราของีมสองศูนย์เ2็7อะพกข้ามีผม ที่มาเรียนพร้อมกันมีสี่ท่านครับก็ถือว่าน้อยมากๆนิดาสคนเออน้อยมากๆน้อยมากๆรุ่นรุ่นตอนที่เรารุ่นรุ่นที่เราเข้าเลยนะสี่คนเท่านั้นเองสองศูนย์เจ็ดใช่ครับก็มาจากปวชสองท่านครับมาจากกรุงเทพช่างหนึ่งเทพช่างเรียนนิดาเหรอใช่มาจากพญาไทเอ้ยผู้ถิ่นสาววช่างเอ้ยย้อนไปหน่อยดิเทพช่างเรียนนิดานี่เขาเรียนเขาเรียนภาคขั้เทพช่างเหรอไม่จบหรือไงหรือจบปวชเทพช่างไม่แน่ใจน่าจะเป็นประธานสายอุดมศุกนะที่มาลงกับผมอ๋อแล้วมาเรียนต่อนิดา ตัหนึ่งเหรอน่าจะอายุเท่าๆหลังเท่าๆพี่เลยอน่าจะชื่อชื่อหลังชื่อหลังต่ต้องไปไล่ดูหน่อยมึงก็มาอยู่กับผมเขาก็มาด้วยความมุ่งสูงเขามาเข้าปวสอ๋อมาเรียนต่อปวสแสดงว่าจบปวชมาต่อปวสนม่ใช่ใคเขามาจากเทพช่างปวสสองคนสถาบช่างสีพญาหนึ่งท่านครับก็มาลงปวสสองท่านปวชสองคนอ่าแต่สองคนเนี้ย ท่านับจริงๆแล้วอ่ะด้วยอายุเขาเอาสูงกว่าเขาโตกว่าเราระบบโรงเรียนเนี้ยถ้ามาเหยียบพร้อมกันเี่ยเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันหมดคโอเคแต่โดยที่เราอยู่ด้วยกันครับผมก็เขาก็ดูแลในการมาในการกิดเล่าดูแลหมายถึงว่าไปกลับพร้อมกันมาประคองกันไปมาประคองกันไปผมจะเรียกพี่ก็ได้เรียกไอ้ก็ได้แต่โดยที่เขาอยู่กับผมมาก็เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนด้วยเป็นพี่ดีกว่าเพราะว่าทั้งประสบการณ์ทั้งอะไร แล้วพอขึ้นปีสองปีสามันคนเยอะไหมสองคนเจ็ดปีสองปีสองผมเรียนได้เทอมหนึ่งเขายุบปอช่ําครับผมจะบอกว่าผมอะปีหนึ่งเทอมหนึ่งผมเป็นเช้าปีหนึ่งเทอมสองผมลงไปขําไปเรียนมาขําใช่อยู่ด้วยกันอยู่กับวีอยู่กับวีใช่ครับก็อยู่แค่ปีเดียวเพราะว่าเขามาครึ่งเทอมแรกเพราะว่าปีสองเทอมสองเนี่ยเขายุบปอช่าเพราะปอช่ํานี่มันเป็นแบบ เขาไม่ไหวแล้วอาจารย์ไม่ไหวแล้วสุดๆเลยปอสอข้ามเลยไม่มีใช่ครับไม่มีสายช่างกลไม่มีสายช่างกลไม่มีคืออาจารย์ไม่ไหวไม่ไหวมันมีเรื่องบ่อยมีเรื่องบ่อยอก็คือยุคพวกผมอะที่เรียนข้ามครับ มาอยู่เช้ากลับมาเช้าอีกใช่ครับผมก็วนไปวนมาเนี่ยคือผมอะตัวผมเองเนี่ยจะเรียนทั้งเช้าข้ามไปข้ามแล้วกลับมาเช้าเช้าอีกแต่ส่วนวีข้ามลงมาเช้าอ๋อวีเรียนข้ามแล้วก็กลับมาเรียนเช้าใช่ปีสองเทอมสองครับแล้วก็จะได้มารู้จักเพื่อนพักเช้าก็ตอนนี้ตอนนี้ตอนที่เรามาเรียนเช้าใช่ครับตอนนั้นก็ไม่รู้จักกันแต่ว่าก็รู้จักกันบ้างเป็นบางคนพอไปรับน้องได้รู้จักกันคนอื่นก็เพิ่งมารู้จักกันตอนย้ายมาก็คือผมกับบีจะรู้จัก ทั้งเช้าทั้งค่ำเยอะกว่าก็าคือผมจะเช้าคทั้งค่ำคอย่างมีค่ำมาเช้าอ,อย่างนี้ก็คือผมสองคนอาจจะรู้จักคนเยอะรู้จักคนเยอะใช่ครับ,รบในรุ่นเดียวกันในรุ่นพี่ในรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับคือแล้วพอเราเรียนไปสักพักนึงอะรุ่นพี่รุ่นพี่บุรณนพลที่เคยที่เคยเคยังเรียนอยู่ก็เริ่มจบไปหมดเลยใช่ไหมครับ,รบพอเราขึ้นปีสองปีสามมาถูกไหม ใชเริ่มไม่มีแล้วก็จะกลายเป็นนิดาทั้งหมดแล้วตอนนี้ใช่ป่ะนิดาศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆถูกป่ะครับเออแต่ภาคค่ำเนี่ยก็จะเจอพี่เขาเท่านั้นแล้วอาจารย์ก็จะบล็อกบล็อกพี่ปูน้ำปูนน่ยแบบว่าถ้าบล็อกคอร์สเรียนน่ะถ้ารุ่นภาคค่ำเรียนจันทร์ถึงศุกร์เงี้ยใช่ไหมครับครับเขาก็จะให้มาแค่เก็บวิชาที่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านแค่นั้นแค่อาจจะมาหนึ่งอาทิตย์มาสองวันอะไรเงี้ยแค่นี้คือบล็อกกันเจอกันลูกน้องเอาจริงเลยเพื่อลด ลด่ออะไรครับเพื่อเพื่อลดการต่อทายาทอ่ะใช่มันมีรอยต่อนี่ไงตรงนี้ที่คนอยากรู้นะว่าคือพอคนไม่รู้เนี่ยเขาอยากรู้มันเป็นมันเป็นรอยต่อตรงนี้ไงพี่บูเขาไม่ได้มาทุกวันเขาไม่ทำกันเพราะอาจารย์เขาบล็อกคอร์สเดียนเพื่อการให้การต่อทายาทศูนย์ต่อการที่จะให้น้องเอ่อต่อวิชาอะไรเงี้ยสอวิชาคือให้ให้พบเจอกันน้อยที่สุดน้อยที่สุดแต่เราก็อยากเจออยากเจอใช่ไหมเราก็ดิ้นรนหา หารุนพี่พี่ใช่ครับน้าตอนนั้นน้านเวลานั้นครับบางทีรุนพี่ไม่มีเรียนก็มารอนะมารอมารอรุนพี่ไม่มีเรียนมามารอมารอเรามารอพวกเราใช่ครับมาคอยดูคอยอะไรคอยดูทางกลับบ้านกลับบ้านเพราะตอนนั้นมันยังมันยังไม่สว่างขนาดนี้ใช่คอยแม่งมื่อยังอึมครึมอยู่เลยท่าไมรนั่ละมืดมืดก็อย่างมันไม่ค่อยเจริญเหมือนสมัยนี้หรอกสมัยนั้นอ่ะอย่างที่เคยบอกว่าหน้าโรงเรียนยังเป็นโรงไม้อ่ะครับใช่ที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 ่วันที่พาไปที่ กบเป็นโลงไม้ยังต้องเดินนะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านดองนะคือมันยังบรรยากาศเดิมยังอยู่ใช่บรรยากาศเดิมบรรยากาศเดิมกลิ่นอามันยังอยู่มันยังไม่ได้เปลี่ยนไปจนแบบทันสมัยซะเกินไปถูกอืมแล้วเห็นโอ๋บอกว่าพอพอเปลี่ยนเป็นนิดาครับเครื่องบงเครื่องแบบอะไรมันก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ป่ะตอนนี้ตอนผมว่าคนก็ไม่รู้เยอะเหมือนกันนะ ช่วยเล่าดนึงไหมครับว่าพอเปลี่ยนมินดาปุ๊บเนี่ยการแต่งตัวอะไรอย่างงี้มันเปลี่ยนไปไหมจะใส่เสื้อขาวมาก่อนยุคแรกๆตอนเข้าปีหนึ่งใส่เสื้อสีขาวใช่ครับเสื้อสีขาวกางเกงทะเลปุ๊บรองเท้าคัชชูจะใส่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยครับประมาณนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ก็มีอยากเราในความศรัทธากัความเป็นบูความเป็นบูเราต้องการเสื้อฟ้า เหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ครับคนรองเท้าคอนเวดสีขาวก็เลยมีการประท้วงครับแล้วทางอาจารย์ได้เชิญเข้าห้องครับเดินเชิญเข้าห้องเสร็จแล้วก็มีการคุยกันว่าอยากจะได้แบบไหนอือเพราะตอนนั้นทางกระทรวงกาธิการก็ได้มีการกําหนดครับการว่าเครื่องแต่งกายแบบนี้ต้องให้เหมือนกันทุกสถาบันทุกโรงเรียนใช่ทุกโรงเรียนคือเส้อเชิ้ สีขาวกางเกงสลกกางเกงสลกเท้าหนังใช่ครับใส่เท้าไม่ได้ใช่จนมีการได้คุยกันครับก็เลยได้ทําการขอเป็นเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าแขนสั้นไม่ใช่พับแขนแล้วไม่ใช่พับแขนเป็นแขนสั้นอย่างนี้แขนสั้นแล้วกางเกงเป็นกางเกงผ้าแต่ส่วนมากจะใส่ผ้ายีนแข็งยีนแข็งครับใส่ยีนแข็งยีนแข็ง แล้วก็จะเป็นคอนเวิร์ตสีขาวคอนเวิร์ตขาวได้อาจารย์ให้ให้ไหมให้ครับอ๋อนุโลมเลยถึงมีเสื้อฟ้าครับมีเสื้อช็อปครับมีเสื้อพละครับและมีหัวขับอ๋อตอนแรกๆไม่มีเหรอพวกนี้ใช่ครับไม่มีอะไรเลยครับคือเข้ารุ่นศูนย์หนึ่งคือไม่มีเลยใช่แต่งตัวแบบว่าโทเลเลยเก่งเก่งแบบเก่งเก่งผ้าเลยอย่างเงี้ยผ้ามันน่ะเอาอ๋อกว่าของจะเสร็จก็รุ่นสองเข้ามาแล้วรุ่นสองเข้ามาใช่รัอ เหมือนตอนแรกเขาก็จะกืนพวกเราเหมือนกันนะ<ช>แต่เหมือนพวกเราเข้ามาแล้วเราก็แบบพยายามจะต่อต้านเหมือนกันเฮ<ช>้ยผมขอเถอะผมขอผมอยากจะแต่งเหมือนกันเสื้อฟ้าไม่ได้พับแขนก็ยังดีเป็นแขนสั้นก็ได้ใช่ครับ<ต>เหมือน,น <balloon S 2> ผมใส่เนี่ยอันนี้คือเสือ้อนักเรียนเลยป่าใ<ช>แบบนี้เลยใช่ป่ะใช่ครับ,รบอันนี้คือเสือ้สอรุ่นสองอรุ่นแต่ว่าเป็นของนักเรียนปีสามที่เข้ามาใช่อันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือเสื้อของนิดานะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้ามีงข้าอย่างนี้เหมือนกันเหรอใช่ครับก็คือปักตรงกระเป๋าใช่ครับแต่รุ่นแรกจะเป็น กระเป๋าคู่สองฝั่งสองฝั่งครับอาแล้วลงข้าวอ่ะไม่มีครับอันนี้เสื้อกระเป๋าคู่เฉยอันนี้เสื้อรุ่นสอง๋อรุ่นสองรุ่นสองแต่เป็นปีนักเรียนปชหนึ่งเข้ามาครับใช่ครับของรุ่นที่สามอรุ่นหนึ่งไม่มีอะไรรุ่นหนึ่งไม่มีอะไรรุ่นนี้คือรุ่นบุกเบิกไงที่บอกเกงโทเลงเท้าหนังอ่ะก็คือทางผมอ่ะปะท้วงครับก็อยากให้มีก็เลยรุ่นน้องได้เข้ามาใส่ ได้มีก็ทางเรียนก็ได้จัดจัดให้อแต่จะไปใส่แรงเลิกเข้มเหมือนสมัยพี่บูไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนที่ผมเรียนเทพบช่างเนี่ยถามว่นเช้าก็ใส่แรงเลิกเข้มนะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้เฉพาะมีกิจกรรมอ๋อเป็นบางวันเป็นบางวันหรือมีวันเสาได้มันเสาได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเสาให้ได้แล้วก็เหมือนมีการถ้าโรงเรียนมีการทะเลาะวิวาทครับหรือเกิดเหตุทะเลาะวิวาทอะไรกันอย่างเงี้ยก็ จะบอกนักเรียนใส่ได้ครับผมเพราะบูยุคเก่าจะเป็นเกงยีนเข้มๆนะเข้มรีไว้บ้างแรงเลร์แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมเียเจอเห็นใส่แรงเลร์กันเยอะรองเท้าบวดขาวบางคนก็ใส่แดดขาวนะใช่ป่ะใช่ป่ะแดดขาวใส่นันยางสีขาวยุคยุคเราเหรอแต่ภาคข้ามฟรีเดย์นะพี่แน่นอนเพราะมันเหมือนเป็นคนทํางานมามาเรียนก็จะฟรีเดย์ฟรีเดย์ฟรีเดย์ก็คือจะเน้นตอนสอบให้ใส่ สแล็ค่นั้นเองเน็ตไทเข้ามาสอบเน็ตไทด้วยเหรอใช่ครับพระคำจะมีเสื้อฟ้าเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่เน็ตไทเข้ามาสอบไม่ค่อยชินกับนิดาใส่เน็ตไทเหมือนกันนะไม่ไม่เคยมีใครเคยเห็นด้วยไม่เคยเห็นนะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันใส่เน็ตไทอะไรเงี้ยมีรูปไหมเดี๋ยวส่งให้ผมหน่อยแล้วกันเออเดี๋ยวเอาไปลงในช่องหน่อยใส่เน็ตไทท์หร่าวันสอบเขาต้องเรียบร้อยครับอ๋อเหรอใช่ครับเรียบร้อยนี่ผมเรียนผมก็ไม่เคยใส่ไททเหมือนกันนะเราเราใส่ไททไปสอบเลยเหรอไทท์สอบตอนสอบต้องใส่ไททถ้าตอน เรียนปกติก็แล้วแต่แแล้วต่นี่ผมกาจะเปิดความเป็นนิดามาเรื่อยๆนะเดี๋ยวถึงเรื่องเสื้อช็อปของนิดาหน่อยดิครับได้ไหมครับยุคที่เราเข้ามามีช็อปปะมีปีหนึ่งเข้ามายังไม่มีอ่าไม่มีปีการศึกษาแรกไม่มีคือพวกผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยแต่เป็นรุ่นที่ไปขอร้องขอ้อองาจารย์นิพนธ์มารุ่นน้องก็เดินตามเราเลยใช่รุ่นน้องก็จะได้อันนี้สงจากการที่เราขอร้องไปและช็อปปีที่ได้มันออกปีสี่ห้าผมเข้าปีสี่สี่ มันจะไม่มีของไม่มีช็อปถ้าบอกเราขึ้นปอชอปีสองแล้วถึงจะมีช็อปเราถึงจะได้ใส่ใช่็อปนิดาเป็นไงตอนนั้นนะใช่รับเช้าครับขออย่างตอนเช้าถ้าเป็นรอบเช้าถ้าเป็นของทางรุ่นพี่บูนพลจะเป็นเฟืองอย่างเดียวถูกไหมครับใช่แต่ของนิดา ก็เป็นเฟืองเหมือนกันครับแต่จะมีโลโก้ตัวนี้เข้าไปอยู่ข้างในเฟืองอยู่ในเฟืองทีนึงก็สีก็สีเหมือนกันนะสีเดียวกันครับอ๋อแต่บูตอนนั้นจะออกขอบขาววะใช่ป่ะครับบางคนก็เรียกขอบขาวรุ่นยีสี่เป็นคนบุรีใช่คือมันแต่ละปีแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเฉดมันจะต่างกันนิดหน่อยใช่แล้วแต่ตําหนิที่อาจารย์เขาสร้างยุคที่ผมเรียนจะเห็นเป็นชอบขาวนะบูขอบขาวก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่ป่ะแต่บางพอยุ์ก็เฉดอาจจะเข้มขึ้นมาหน่อยนึงมันก็เปลี่่ยยนนนิดหอ ส่วนรอบค่าก็มีรอบค่าก็มีช็อปโลโก้เดียวกับเช้าแต่สีจะเข้มกว่าและจะมีแค่ร้อยตัวร้อยตัวใช่เฮ้ยจริงดิจริงอ่ะโอ้เป็นของล้าค่าเลยเนี่ยใช่ใช่ไม่ได้ใครยังมีเก็บไว้เนี่โอ้โหให้ให้ของผมมีขผมมีปุ๊บแล้วมันทําหายถามวีหน่อยทําไมเขาถึงทําแค่ร้อยตัวครับวีก็เด็กมันมีทั้งปีหนึ่งไม่ถึงเจ็ดสิบคนเลยปีผมทั้งเช้าตั้งค่ำอะทำแค่นั้นอ๋อแล้วที่บอกว่ายุบ ไม่ใช่ครับเจ็ดสิบคนเนี่ยเช้าก็สามสิบกว่าค่าก็สี่สิบครับไม่รวมกับพี่การไฟฟ้าหรือพี่บูที่มาไล่เก็บนะรวมแล้วก็ได้ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบคนนะพี่แต่ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมไปขอมาใหม่ขอมาใหม่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จบการศึกษาเนี่ยรหรือไม่จบเนี่ยแต่ถ้าพี่ถามรวมใช่ไหมยังไงก็ไม่ถึงแปดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบชน่อนบก็เลยมีแค่นั้นอาจารย์เขาตั้งใจเป็นอลิมิเตดว่ะอลิมิเต็ดลิมิเตตนิิชั่นก็รุ่ รู้อ exactly ีกทีก็จะเป็นรอบข้ามมันก็จะเป็นโลโก้นี้อันนี้ year, รอบข้ามมันจะเป็นของปีการศึกษาของปีที่4ี่นะอ๋อเปลี่ยนก็เปลี <S <S ่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนช็อปข้ามอีกใช่ครับรุ่นที่พีบอกว่าที่ทําแค่นั้นพอออกรุ่นใหม่ก็มาเป็นอย่างนี้นะใช่ครับรุที่สีก็จะเป็นโลโก้นี้แต่สีเข้มกว่าอีกเข้มกว่าอีก สีจะเป็นเหม şey <Trans form. S 3> <ai> ือนช็อปรอบบายของพี่บุรณพนบูบายใช่สีจะเป็นมันหนีกันไม่มากนิดหน่อยบางทีก็เฟืองนี้ไปใส่บางทีก็ถอดโลโก้เข้ามามันหนีกันไม่มากนิดหน่อยนิดหน่อยหนีกันไม่มากแต่มันมากของการเวลาที่ไม่ทันพี่เขาแค่นั้นเองไม่ทันใช่ไหมถอยไม่ได้นี่ถ้าเปิดกี่รุ่นเอออยากรู้จริงเลย เอ็ดรุ่นสิบเอดรุ่นครับรุ่น1ิบกับรุ่นสิบอ็ไปจบที่บ้านโพสิบสิบเอ็ดย้ายไปนู่นใช่ครับไปเรียนต่อที่นู่นที่บ้านโพใช่ครับรุ่นเก้าอยู่ที่นี่ผมพูดผิดไปวะสิบเอ็ดอยู่ที่นี่แต่ไปจบที่นู่นต้องเรียนสามปีใช่ไหมใช่เรียสามปีสิบสิบเอ็ดไปจบที่นู่นครับอ๋อคือสิบรุ่นสิบกับรุ่นสิบเอ็ดไปจบที่บ้านโพใช่แต่ทุกรุ่นลงที่นี่ก่อนก็คือมาสมัครที่นี่แหละเรียนที่นี่ก่อน รุ่นสิบเรียนที่นี่สองปีรุ่นสิบเรียนที่นี่หนึ่งปีไปไปจบที่นู่นขับปริญญาปวสของก็รุ่นสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลข้อมูลที่ปลายเนี่ยผมอาจจะจาไม่แม่นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาเราที่เราเอาที่วีจำได้แล้วยังไงก็ขอโทษรุ่นสิบรุ่นสิบด้วยถ้าเกิดจำอะไรผิดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่ามันนานแล้วผมอะคนสุดท้ายที่รือโรงเรียนผมมีภาพอยู่เพราะว่าโอ้ส่งภาพเก่ามาให้ผมผมเป็นคนรื้อรือฟ้าสายไฟ หรือช็อปไฟตอนนั้นเนี่ยโอ๋กลับไปเรียนปอมิดาหลังจากจบปชไปแล้วนะทิ้งระยะนานไหมก็หลายปีอยู่กลับไปเรียนใหม่ผมไปทํางานเป็นทหารบวชอะไรทุกยี่สิบกว่าแล้วตอนนั้นไปใช่ครับโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะก็คืออ๋อยังเหรอไม่ผมจําผมไม่ได้จำปอผมไม่ได้ครับคือมันเพราะว่าโอ๋โอไปเก็บปอก่อนผมจบวีกลับไปเรียนต่อไหมหลังเหรอผม ของวีทางวีจบหมดแล้วของวีจบไปแล้วด้วยจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับแล้วผมเนี่ยเพิ่งกลับมาเรียนผมน่าจะวุฒิผมน่าจะปีจบนะครับสองห้าห้าห้าอ๋อปีห้าห้าเลยใช่ครับผมย้อนคือทิ้งระยะไกลเหมือนกันนะใช่ครับผมจบปีห้าสองปครับจบปวชสี่หกอ่าสี่หกปวชสี่หกใช่ใช่โอ้นิดนึงพอาะไปเรียนภาคค่ำใช่ป่ะ ตอนนั้นเห็นโอบอกว่าอยู่จนโรงเรียนปิดใช่จนยุบเลยจนลื้อหรือถอนเลยอ่ะเล่าช่วงนั้นให้ฟังหน่อยอยากรู้มากเลยมันยังไงครับชรวงนั้ก็เรียนเรียนปกติครับทีนี้ทางโรงเรียนทางอาจารย์ก็ได้มีการอ่าบอกมาบอกเรามาบอกก็เริ่มมีทยอยนักเรียนไปเรียนที่บ้านโฮมมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีการเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เริ่มให้เก็บของช่วยโรงเรียนอะไรประมาณนี้ตึกก็จะเริ่มถอดไปทีละนิดทีละนิด เริ่มลือแล้วเริ่มลือผมมาเอ้ยเอามายอาทิตย์นี้ประตูหายแล้วมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆชอบช่างยนต์ก็จะเริ่มขนยกเครื่องมือเครื่องมือออกใช่ครับเครื่องไม้เครื่องมือออกขยอยออกเราก็ช่วยเขาใช่ครับช่วยกันลื้อช่วยกันเก็บใช่ครับ มาถึงจากลาสิ้นสุดแล้วบางนาสิบเอ็ดปีของชาวช่างกลเรื่องราวดีๆจะเก็บไว้ในห่วงความทรงจำไม่ว่าเช้าหรือค่ำพวกเราคือโนอทอก มอนหัวใจมันจะสลายที่แห่งนี้เคยมีเพื่อนตายเคยกอดคอกันสู้ฟันฝ่าพวกเราเชาวนาเคี่ยวกับคนต้องเป็นหนึ่งเดียวปล่อยพื้นนปาปลาเปลี่ยวเอาคนกับเคี้ยวไปที่แห่งใด